And it's performed by Taron Egerton, who of course played Elton.
อาหารเช้านางค่ะทุก คนมากินข้าวน้ำนางจ้านางผัดมาม่า
Uh, the movie Rocketman also starred Richard Madden, Jamie Bell, and Bryce Dallas Howard.
แล้วก็นี่นะคะ
Oh, by the way, Elton has a new collaborations album coming out next month, I think it is.
ส่วนนั้น อาหารเช้าของสา ซีเรียล
Uh, it's called The Lockdown Sessions.
วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ไอจะไป surfboard นะคะ กำลังไปกันเลยค่ะ ลมแรงมาก ดูน้ำทะเลค่ะทุกคน สวยงาม ลืมเอา ลืมเอาเอ่อไมค์มานะคะทุกคน ลืมเอาไมโครโฟนมาเลยบอกว่าวิวสวยมาก ดูค่ะทุกคน งามมาก ดูน้ำทะเลลงนะ เดี๋ยวนางจะไปดูหอยนะคะ ว่ามีไหมเนาะ ตรงหาดนี้นะคะ ไปดูว่าจะมีหอยแมลงภู่ไหมนะคะ แต่วันนี้อากาศดีมาก แล้วก็น้ำทะเลลงเยอะมาก เมื่อวานเนี้ยนางมาเดินมาดูมันน้ำทะเลอยู่ตรงนี้ ตรงนี้น้ำลงไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน เหมือนทะเลเมืองไทยเลยเนาะ เมืองน้ำลง น้ำลงหลายหลายเดี๋ยวนางสิหาเบิ่งหอยอยู่พูนเนอะ หอยแมลงภู่อยู่ตรงนู้นนางจะไปเบิ่งอ้ายไปอันนั้นแล้ว อ้ายไป surfboard จ้าทุกคน นี่เอามาให้ดูนะจ๊ะ
จะไปดูหอยแมลงภู่ตรงนั้นนะคะ ว่ามีไหมนะคะ เพราะว่าน้ำลงเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนน้ำลดลงเยอะมาก วันนี้บรรยากาศดีสุดๆเลยคนไม่ค่อยเยอะนะ นี่นะคะเราจะไปดูหอยแมลงภู่ว่ามีไหมนะ เพราะว่าน้ำลงมาก นี่ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าน้ำลดเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ไอจะไป surfboard ค่ะทุกคน นางก็จะ ไปดูหอยนะคะ ทุกคนไปดูหอย <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะ แต่นางเห็นมันมันมีเปลือกมันอยู่นะคะ ทุกคนมันมีเปลือกหอยอยู่ตามชายหาดเนาะ นางก็เลยจะไปดูค่ะ ก็จะมีบ้างนะคนที่เล่นเซิร์ฟตรงโน้นนะคะ ก็จะมี เขาเจ้าเล่นเซิร์ฟกันนะคะทุกคนวิวสวยมากวิวสวยมากๆ สวยสุดๆเลย อาจจะไม่ได้ยินเสียงนางนะเพราะว่าลมแรงมาก แล้วค่ะทุกคน
ดูค่ะทุกคนหอยแมลงภู่เต็มภูเขาเลย ไม่ผิดหวังจริงๆเลย แต่ลูกเล็กมากเลย ตัวเล็กตะปิตะปี เยอะมากค่ะทุกคนเต็มโขดหินเลยฝั่งนู้นยิ่งเยอะ ไปกันค่ะทุกคน จะบอกว่าสวยงามมาก ตัวเล็กมากน่ารักน่ารัก มากเลย ดูสิ ตะมุตะมิ <laughs> ตะมุตะมิมากเล็กๆน่ารักอ่ะ เยอะเยอะค่ะทุกคนเยอะมากเต็มหินเลย เต็มโขดหินเลยนะ เดี๋ยวนั่งพาไปดูอีกฝั่งโน้นเยอะมากอ่ะ เยอะมากค่ะทุกคน อย่างเยอะอ่ะ สะออนเนาะ นั่งเห็นอย่างเงี้ยแล้วนั่งสะออนมันเยอะ แต่มันลูกเล็กๆนะคะทุกคนลูกเล็กๆเต็มไปหมดเลย ฝั่งโน้นก็ได้นะฝั่งโน้นก็ใช่ เดี๋ยวนะนั่งถ่ายย้อนแสงนะคะทุกคน นั่งถ่ายย้อนแสง นั่งก็จะ พาไปดูนะคะทุกคน ภูเขา ภูเขาหอย <laughs> ภูเขาหอยค่ะทุกคน เยอะมาก เยอะแล้วก็งามมากเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย นี่นะ นางไม่ได้ถ่ายคู่กับอะไรนะคะทุกคนนางมาถ่ายคู่กับ หาด หาดหินหอยหาดหอยหิน <laughs> เขาหิน เขาหอยหินหินหอย <laughs> ไม่ใช่ หอยแมลงภู่ค่ะทุกคนหอยแมลงภู่เป็นภูเขาเลยนะคะเยอะมากข้างหลังก็ใช่แต่มันจะเล็กเนาะมันลูกเล็กๆนะ มันเล็กมากเลยดูสิ เล็กๆค่ะทุกคนเล็กมากๆสะออนจะสะออนหลายค่ะหลาย
ชอบตรงนี้มากเลยเมื่อวานเนี้ยน้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะทุกคนน้ำขึ้นอยู่ตรงนู้นนะเพราะว่า น้ำขึ้นสูงนะคะแต่วันนี้น้ำลดเยอะมากแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำไหลผ่านนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำไหลผ่านเมื่อวานนี้ดูพระอาทิตย์ตกดินชมมาจากฝั่งนู้นนะจะบอกว่าอู้ เจ้าถ่ายวิดีโอค่ะทุกคนสวยงาม สวยงามมาก
สวยมากเลยค่ะทุกคน แบบ เสียงทะเล เสียงทะเลก็ดัง
หอยแมลงภู่เยอะมากเลยค่ะทุกคน เยอะมากมันเป็นถ้ำนะตรงเนี้ยนะ เมื่อกี้เห็นคนยืนอยู่ข้างบนนู่นนะ นี่นะเป็นถ้ำนะคะทุกคน ไม่กล้าเข้าไปมาคนเดียวนะวันนี้ ข้างนี้นะมา สวยงามมากอันนี้ก็จะบรรยากาศรอบๆนะคะ จะบอกว่า ภูเขาสูงมาก แล้วก็หอยแมลงภู่เต็มเลยค่ะทุกคน ไปดูฝั่งโน้นก็จะเป็น โอ้ย มีอะไรติดอยู่ในซอกถ้ำด้วยอ่ะ
น่าจะเป็นของชาวประมงนะคะ นี่นะคะทุกคนหอยแมลงภู่ เยอะจริง เยอะทุกที่เลยอะเยอะทุกโขดหินเลยนะ เยอะมาก ตัว ตัวตะมิตะมี ตัวเล็กจริงๆ ตัวเล็กสุดๆเลย ใช่หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะ โอ้เยอะมาก เยอะสุดๆเลย ดู โขดหาดหิน หาดหอย หินนะคะทุกคน หอยแมลงภู่นะ ดูหอยอันนี้น่ารักจัง มันอยู่ข้างในเห็นไหม ข้างในอะตัวเล็กๆ น่ารักจริง เต็มไปด้วย หอยแมลงภู่นะคะทุกคน <laughs> ตกหลุม หอยแมลงภู่เต็มเขาเลยอะ เยอะมากเลย เยอะสุดๆเลยค่ะทุกคน น้ำลดนะวันนี้ ตรงนี้ลูกใหญ่หน่อยนึง แต่ก็ยังเล็กอยู่นะคะ แต่เยอะมาก นี่ค่ะทุกคน จะบอกว่าหอยแมลงภู่โคตรเยอะเลย เยอะสุดๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ ตัวเขาก็จะเล็ก เล็กนิดนึงนะคะทุกคน แต่ก็ไม่มีใครเก็บนะ ก็ แล้วก็มันก็เยอะมากด้วย แล้วที่มันหล่นตามหาดชายหาดเนาะ ก็ยังมีนะคะทุกคน ยังมีเยอะมากๆ นี่คือหอยแมลงภู่นะคะทุกคน เป็นดงหอยแมลงภู่ทั้งนั้นเลยนะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน เยอะมาก มีอะไรให้ดูค่ะทุกคน หอยแมลงภู่ค่ะทุกคนเยอะมากๆเลย นั่งให้ดูอะไรนี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เขาเนาะ หอยแมลงภู่นะคะทุกคนเกาะเต็มไปหมดเลยนะ เยอะมากๆ เยอะสุดๆเลย เดี๋ยวได้เมนูแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทำผัดหอยแมลงภู่กินนะวันเนี้ย จะบอกว่าเยอะมาก ฝั่งนี้ก็เยอะ อันนี้จะตัวเขาจะยาวหน่อยนะ ฝั่งเนี้ยตัวยาวตัวใหญ่ นี่นะ ตัวใหญ่หน่อยนึงนะตัวเนี้ย อันเนี้ยก็ยังเล็กอยู่แหละ แค่นี้แค่นี้เอง แต่มันก็มีบ้างแหละที่ เนี่ยนะ เยอะมากค่ะทุกคนเยอะมากๆเลย ตัวใหญ่อุ๊ยทางนี้ตัวใหญ่เยอะเดี๋ยวนางมาเก็บทางนี้ดีกว่า ขนาดบนโขดหินเล็กๆยังมีเลยนะคะทุกคน เยอะมาก โอ้ยนางชอบที่นี่จัง <laughs> หอยแมลงภู่ทุกคน เต็มไปหมดเลยนะ เต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ตรงนั้นเหมือนจะตัวใหญ่นะ ตรงนั้นอ่ะ เป็นถ้ำค่ะทุกคน ถ้ำอยู่ข้างใน เป็นถ้ำเป็นโพรงถ้ำเลย เยอะมากค่ะทุกคน เยอะสุดๆเลย มันน่ารักอ่ะดูสิตะมุตะมิมากเลยนะ ตรงนี้เหมือนจะตัวใหญ่หน่อยนึงนะ อยู่ข้างหลังนางนะ โอ้โห โอ้ my god <laughs> ดงหอยแมลงภู่ค่ะทุกคน เยอะมากเลยฝั่งเนี้ย หอยแมลงภู่ เยอะมาก เยอะสุดๆเลย เยอะจริงๆค่ะทุกคน ตรงนี้ตัวใหญ่นะคะทุกคน ตรงนี้ตัวใหญ่ใหญ่มาก ป๊าด ตรงนี้ ใหญ่อีหลีจ้าตรงนี้หน่วยใหญ่เติบอยู่หน่วยใหญ่อยู่จ้านี่ ใหญ่คักอยู่ตรงนี้ แล้วนางจะมาเก็บเอาหอยแมลงภู่นี่แหละเมนูตอนเย็นหนู เยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูดูให้ดู ใช่หมดเลย หอยแมลงภู่นะคะทุกคน เยอะมาก หาดหินนะคะ นี่คือหาดหินหอยหอยหิน เยอะมาก เยอะมากๆเลย หอยแมลงภู่นะคะทุกคนตัวใหญ่ตรงนี้ตัวใหญ่มาก ทุกคน เยอะมาก น้ำกำลังขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาก็ นี่นะ เดี๋ยวนาง กลับแล้วค่ะทุกคน เยอะมากเลยตรงนี้ตัวใหญ่มาก ตรงนี้ตัวใหญ่ค่ะทุกคน ใหญ่นะตรงนี้ ดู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  ค่ะทุกคน นางพาเก็บเอาหอย จะเลือกตัวที่มันจะ มันใหญ่หน่อยนึงนะ จะเลือกตัวประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ใหญ่สุดแล้วตามเท่าที่นางเห็นนะ เพราะว่า นี่ นะคะทุกคน เก็บเอาค่ะทุกคนเก็บเก็บหอย เก็บหอยดูดู ดูนี่นะ เก็บเอานะคะ มันก็ดัน อู้อันนี้เก็บเอายากเอาอันใหม่ นี่นะ เยอะมาก อันนี้ลูกจะยาว อันนี้ลูกจะยาวๆหน่อยนึง เอาไหมเอา อันนี้จะยาวนะคะทุกคนยาว นี่นะ อันนี้มันก็จะเล็กหน่อยหนึ่ง แต่ก็ได้อยู่นะคะ มันก็จะอันนี้แล้ว นี่ ทุกคนมันเล็ก อันนี้ลูก อันนี้ดูโตๆหน่อยนึง นี่นะ เยอะมากเลย เราจะเอาอันนี้ ติด ค่ะทุกคนนั่นก็จะหาเลือกเอาแต่ที่ลูกที่มันโตโตหน่อยนะ นี่นะคะ เก็บค่ะทุกคนเก็บเอา เก็บเอาหอย นี่นะ ไม่รู้ว่าค่ะ
The brace involves working two dogs at the same time
มาค่ะทุก คน หอยแมลงภู่นางตัวเล็กมาก
and is extremely difficult. Some handlers spend a lot of their time practicing with the dogs.
แต่ก็ พอได้กินนะคะทุกคนมาจ้ามาจ้า